สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องอาจารย์พิสิษฐ์พยากรณ์ สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีเมถุน เป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนกันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ชาวลัคนาราศีเมถุนดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระพุธนะครับ ก็บ่งบอกถึงความฉลาดไหวพริบนะครับเพราะเป็นพระพุธในธาตุลม ในเดือนนี้เดินทาง มาสู่ภพสหัชชะนะโคดาวประจำตัวท่านเนี่ยโคจรมาสถิตอยู่ในภพสหัชชะ ดาวได้ตำแหน่งดี นะครับแต่การโคจรของดาวพระพุธนั้นไม่ค่อยเป็นไปตามปกติเท่าไหร่นะครับแปลว่าพักเดินเดินหยุดหยุด เดินบ้างสลับหยุดนิ่งถอยหลังบ้างนะครับ เรียกว่าเดือนนี้ท่านก็จะเจอ งานสมาคมเยอะขึ้นการทำงานที่มีการเดินทางระยะใกล้ๆนะครับถี่ขึ้น ได้พบปะกับ คนในวงการนะครับที่มีความรู้มีการเจรจาที่คล่องแคล่วนะครับตัวท่านทำได้ดีนะครับแต่งานไม่ออกนะครับ ตัวท่านเนี่ย มีความสามารถมีความพร้อมแต่ทำไมงานไม่ออกนะครับเพราะภพกรรมะของท่านเนี่ยดาวใหญ่ก็เดินถอยหลังเช่นเดียวกันนะครับเรียกว่าเดือนนี้เป็นการทรงๆตัว มีข้อน่าสังเกตอยู่ว่า ท่านเนี่ยจะแก้ปัญหาในเนื้องาน หรือทำงานเก่าสะสางงานเก่าและแก้ปัญหา บุคลากรในองค์กรหรือเพื่อนร่วมงานทำการค้าธุรกิจก็คือ หุ้นส่วนธุรกิจทีมงานของท่านนั่นนะครับ ทำงานแต่งานไม่ออกนะครับ มีข้อน่าสังเกตอีกจุดหนึ่งคือว่าจะมี คนในทีมงานหรือลูกน้องของท่านคนที่ไม่ค่อยแสดงออก อันนั้นแหละ จะให้ผลงานของท่านนะครับก็มันมีความสัมพันธ์ของดวงดาวที่ปรากฏอยู่นะครับ สำหรับท่านที่กำลังคิดจะ ลงทุนใหม่หางานใหม่เปลี่ยนใหม่ท่านดูดีๆนะครับเพราะว่าดาวมีความสัมพันธ์ ไปยังภพวินาศ เรียกว่าเปลี่ยนแล้วอาจจะไม่ได้ดีกว่าเก่าหรือลงทุนแล้วเนี่ยก็จะคืนทุนช้านะครับ ก็ เราใช้หลักเกณฑ์ของดวงดาวนี่แหละเป็นการที่จะ พยากรณ์อนาคตในช่วงสั้นๆนี้ทางด้านการเงินการเงินในเดือนนี้นะครับการเงินท่านก็เรียกว่า เขาเรียกว่า มันมีดาวพระราหูเนี่ยเข้าไปอยู่ในภพลาภะดังนั้นเนี่ย ได้เงินมาเนี่ย มันก็ เหมือนสภาวะว่าได้มาเป็นก้อนแต่มันเก็บไม่ค่อยอยู่นะครับในเดือนนี้เพราะว่าการเงินเข้ามาเนี่ยมันถูก พลังของพระราหูเนี่ยใช้ทางสภาวะอารมณ์นะครับก็ต้อง ควบคุมกันนะครับ มาดูทางด้านความรักนะครับทางด้านความรัก สำหรับท่านที่ ใช้ชีวิตคู่อยู่ตามปกติแล้วเนี่ย ก็ดาวพลังความรักเนี่ยมันเข้าไปสัมพันธ์กับภพกรรมะก็เรียกว่าเป็นการดูแลเอาใจใส่กันอย่างที่ดีแต่คู่ของท่านในเดือนนี้อาจจะเขาเรียกว่าจะ ทรุด ตัวลงไปบ้างทางด้านสุขภาพหรือทางด้านธุรกิจทางด้านการเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ถือว่าเป็นการดูแลประคับประคองคู่ครองคนรักกันไปนะครับ สำหรับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องญาติผู้ใหญ่นะครับท่านใดที่มีญาติผู้ใหญ่ที่สุขภาพไม่ค่อยดีเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังในเดือนนี้เพราะมันมีดาวประจุเข้ามา ทำ เขาเรียกว่ามากุมกันอาจจะมีการเจ็บป่วยกระทันหันหรือเป็นเรื่องที่ต้องดูแลกระทันหันนำความ เขาเรียกว่า แบกรับภาระมากขึ้นความกังวลวิตกกังวลมากขึ้นค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะครับในเดือนนี้เป็นเดือนที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เอาละครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเดือนนี้ก็ถือว่า ดาวดวงของท่านเนี่ย ได้รับอิทธิพลมาในระดับกลางๆนะนะครับและเดี๋ยวมาติดตามกันว่าในเดือนหน้านั้น ดาวจะส่งคุณให้ท่านอย่างไรนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วกลับมาพบ การพยากรณ์ในเดือนหน้าต่อไปสวัสดีครับ